มันคืออะไรคะ
คุณโอ
คะ
คุณโอยังใช้ถุงมือ ตัดงานเชื่อมลักษณะนี้อยู่อีกเหรอครับ
ใช่ค่ะฝุ่นเต็มเลยค่ะพี่ปิ๊ก
เออ
ทำไงดีอ่ะ
พี่ขอแนะนำนะครับ ถุงมือที่มีประสิทธิภาพ ยี่ห้อ HYPERTHERM นะครับ
ยังไงคะคุณปิ๊ก
ลักษณะของถุงมือ HYPERTHERM นะครับอยากจะให้คุณโอได้ลองสวมใส่สัมผัสดูว่าระหว่างความแตกต่างระหว่างถุงมือ HYPERTHERM กับถุงมือทั่วไปเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรครับ
อันนี้ไม่มีฝุ่นเลอะเสื้อนะคะเนี่ย ลองใส่ อุ้ย ใส่ง่ายมากๆเลยค่ะขอลองอีกอันนึงได้ไหมคะ
ลองใส่ดูสักครู่นะครับ
อุ้ย
เป็นไงครับกระชับตอบโจทย์ไหมครับ
กระชับมากเลยค่ะพี่อย่างนี้ใส่แล้วทำงานได้สบายเลย
อืม
ไม่มีฝุ่นติดเสื้อด้วยนะคะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับว่ามัน คุณสมบัติของมันเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนนะครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเจ้าถุงมือ HYPERTHERM นะครับ ว่า ตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแส นิยมตอนนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
เคยไหมครับสำหรับเกี่ยวกับ เราเวลาเราใช้งาน จากเจ้าถุงมือธรรมดาทั่วไปในการไม่ว่าจะเชื่อมหรือการตัดโลหะต่างๆในไซต์งานเนี่ย เราอยากจะใช้ถุงมือที่มันมีประสิทธิภาพที่มันดีกว่าถุงมือทั่วไปเนี่ย เราจะเล็งเห็นและมองหาตัวไหนดี ผมเลยแนะนำในส่วนของตัวเจ้าถุงมือ HYPERTHERM เนี่ยนะครับ ซึ่งคุณโอเนี่ยก็เคยได้ใช้ถุงมือทั่วไปแล้ว
ใช่
แล้วที่ผมให้คุณโอได้ลองสัมผัสดูสวมใส่ดู ความแตกต่างของมันเนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วทำไมโอต้องเปลี่ยนมาใช้ไอ้เจ้าตัวถุงมือ HYPERTHERM ตัวนี้ด้วยล่ะคะ
เพราะว่าถุงมือ HYPERTHERM เนี่ยเป็นถุงมือที่อัจฉริยะที่ออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มากขึ้นนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับหรือว่าความแม่นยำ นะครับในส่วนของเจ้าถุงมือ HYPERTHERM เนี่ยจะทำให้ สนุกกับงานและทำให้ ทำงานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมและแม่นยำ สามารถที่จะ ออกจากงาน ธรรมดาเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้ เกิดประสิทธิภาพ ในส่วนงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมยิ่งขึ้นครับ
ค่ะแล้วมันดียังไงเหรอคะคุณปิ๊ก
มันดีอย่างไรใช่ไหมครับก็คือ่ไอ้ต้อง
ใช
ถุงมือตัวเนี้ย
อือฮึ
จากที่ได้แจ้งว่ามัน ประสิทธิภาพมันเนี่ย ค่อนข้างจะทนต่อ ความร้อนไม่ว่าจะ สะเก็ดไฟ
อืม
ช่วยป้องกันในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็น เศษโลหะที่เราได้ กำลังขณะปฏิบัติงาน หรือว่าสะเก็ดไฟก็สามารถที่จะ safety ในส่วนของความปลอดภัยของเราได้แม่นยำและดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
ค่ะโอเคอย่างนี้โอก็สบายใจแล้วค่ะเดี๋ยวโอลองเปลี่ยนมาใช้อันนี้ดูดีกว่าเนาะ
ผมแนะนำเลยครับและเชียร์ด้วยครับว่าถุงมือเนี่ย มันดีจริงๆครับ
ใช่
ครับถ้าหากสนใจในส่วนของ ตัวถุงมือเจ้า HYPERTHERM นี้สามารถติดต่อ ในช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนโอและพี่ปิ๊กลาไปก่อนนะคะเราพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องลองไป